ไปหาผู้บ่าวคนไทยโอ้
โอ้
บ่าวคนไทยล่อหล่องามงาม
อยากอยากไปหาผู้บ่าวคนไทย
เออ
ขอบใจ เอฟ ซี ผู้มีน้ำใจแบ่งปัน เหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างรายการนี้มา ช่วยเหลือคนทุกข์คนจนหรือคนด้อยกว่า ด้วยแห่งศรัทธา บุญนำพาได้มาร่วมทาง
สบายดีสบายดี กับภาพบรรยากาศต้นสวยอยู่ที่หมู่บ้านเผ่าตองเหลืองทุกคนเลย นี่พอดาวจานเดี๋ยวสาวนกจะพาทุกคนไป เบิ่งสาวลีทุกคน เพราะ <laughs> เพิ่นว่าบ่อยากอยู่ลาว่าซั่นทุกคน เพิ่นจมว่า บ่อยากอยู่ลา บ่าวบุญนำเลยจัดให้ มาทางป่า มาตักเครื่องทุกคน ทางป่า ยังวะลี พอดีจมหาเวียกก็ได้เวียกหอมนอลี่เนาะ อ่าทางออก เบิ่งแด้ เป็นน้ำค่อยๆ กินแล้วนอนนี่บ่มักว่าตินี่ลีนี่
เออกินนอนนี่บ่มัก
เออ
นอนหลายเจ็บหัว
เออ แม่นแน่เนาะ
เออ
นอนหลายก็เจ็บหัว
นอนหลายก็เจ็บหัว
แต่ละมือก็ออกมาเฮ็ดเวียกสินี่เมื่อยแล้วก็พักผ่อนสะเมื่อยแล้วก็ออกมาเฮ็ดเวียก เพิ่นมีข้าวมีน้ำกินโดยที่บ่ได้ซอกบ่ได้หาแล้วบ่มักว่าซั่นทุกคนเพิ่นอยากมาจ้างเอาตินี่คือดังเพิ่นจมอยู่ทางอ่าป้าบุญนำเพิ่นได้ถ่ายไว้แล้วทุกคนมาคลิปนี้สาวนกก็จะมาถ่ายเบิ่งว่าสาวลีจะถางหญ้าเก่งบ่เบิ่งน้ำเด้อเฮาตักเครื่องเฮาก็มันซ้อนกันโหดเนาะลีเนาะเฮ็ดคนละบ่อนบ่มันอันได้โหลดเข้าไปก่อนเครื่องบ่แห้งซ้ำเนาะ
เครื่องก็แห้ง
อ่าเครื่องบ่ทันแห้งซ้ำ
ฝนตกใช่มาทุกคน
ฝนตก เครื่องเฮาแต่สมาร์ทเบิ่งไม้อันใดเป็นไตเฮ็ดฟืนแล้วก็ฮอดออกไว้ลิฮอดออกกองไว้กองไว้บัดนั้นแล้วก็มาเก็บเอาไปไว้มันบัดฝนลินมาหลายแล้วเฮาจิบ่มีฟืนดังเก็บฮอนไว้แล้วเฮาก็เก็บไปกองไว้มันเนี่ยเป็นบอนตักเครื่อง <laughs> สนุกเข้ามาเบิ่งมื้อนั้นว่าถ้ามีผู้เอาไอ้น้อยฮะเราจีส่วนสาวลีมันห่างว่ะพอดีสาวลีมันบัดนี้นะ <laughs> นี่กกไผ่เฮาก็ได้พอดีสาวลีมันเพิ่นว่าบ่อยากอยู่ละละจัดเวียกให้มันเลยนะลีเนาะเอ้ยโป่งงามแล้วทุกคนก็ไผ่เฮานะ มันตุนเขา มันงามขนาดเนาะ เข้าไปหาสาวลีกัน ไปหาสาวรี สาวรีคนงาม
เออมีกินอ่างชีพความไปที่ไป
เอออีห่างซอดออกไปหุ่น
ดำ
โอ้ย เป็นยุงทุกคน
อันขายเงาคือไปได้ชุ่มเขาเห็ด ทางนั้นอย่าง
ฟันมาทางนี้ก้อนก็ได้ลิ ฟันมาทางนี้ก้อน ประดันเราจังฟันไปทางนั้นนะ เฮาฟันมาให้กกอัน นี้เฮาก่อน กกไผ่กกนั่นนี่เฮา จักน้อยก็ได้กินแหละลิ <laughs> อยู่ละลาบ่ได้เงินว่าติในลีนี่ ก็แม่นเนาะ คือ ชาวบ้านเฮาแม่ อยู่ละลาบ่มีอันกิน คือลีนี่อยู่ละลาก็ไอ้นำซอกหามาไว้ให้กิน ไอ้หาเฮ็ดเวียกแล้วก็เฮ็ด แฮตอนนั้นไอ้สวนเฮ็ดแล้วว่าขี้คร้าน อืม อืมเป็นคนย่างอยู่นี่เนาะลีเนาะเมียก็ได้ยินจมว่าอยากไปอยู่ป่าว่าตินี่ลีลี
หยัง
ได้ยินจมว่าอยากไปอยู่ป่านี่ตอบกันได้ว่าอยู่ป่ากะเมื่อยทางป่าก็บ่ได้เงินนี่อยู่นำไอ้นำกะ
ไปหาผู้บ่าวคนไทยโอ้
โอ้
ผู้บ่าวคนไทยหล่อหล่องามงาม
อยากอยากไปหาผู้บ่าวคนไทย
เออ
โอ้บ่ยากอยากได้ผู้บ่าวคนไทยนะนี่อยู่นี่ละกะพัฒนาตัวเองฮู้จักเฮ็ดเวียกฮู้จักแต่งตัวฮู้จักอนามัยห้องเฮือนแต่งหาข้าวหาน้ำให้ผู้เฮาหันกินเขาก็ว่าโอ้สาวลีนี่หังงามหังมั่นไดเป็นตาไปหาให้เด้ผู้บ่าวเขาก็มาหาอยู่นี่ไปอยู่ป่านี่มันบ่เห็นนะเขาบ่อยากบุป่าแล้วผู้บ่าวผู้หล่อๆเขาบ่บุป่ามีแต่เฮาพัฒนาตัวเองอยู่นี่เฮาเป็นคนลาว ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเขาจักหน่อยเขาก็เฮวมาหาแลผู้บ่าวน่ะจักหน่อยนี่ก็ไปไปยามสาวลีสาวลีอยู่หมู่บ้านนี้ก่อนเขาก็ขี่รถเข้ามานี่ง่ายคันไปอยู่ป่าหุ่นคือเก่าเขาบ่เข้าไปมันทางยากรถเข้าไปบ่ได้เขาบ่ล่อนย่าง เฮาอยู่นี่ให้สนุกเห็นว่าเนาะเขามายามเฮาเนาะเขามายามเฮาก็เลือกเอาเลยมักฮู้ได้น่ะเนาะลี่เนาะ
โอ้ยอายเอื้อย
<laughs>
เอื้อยนี่
เขามายามเฮาเฮาก็เลือกเอาเลย ไปอยู่ป่าหุ่นเราเขาบ่อยากเข้าไปหาเฮานะเนาะจักหน่อยเฮาก็ได้กินอันนั้นแล้วลิหน่อไม้นี้ล่ะเอ้าอันนั้นแม่นกกมังฮ้อนี่ลิอันนั้นน่ะกกมังฮ้อนี่หั่นน่ะหันหันหัน
นั่น
เออ
นั่นบอกปั๊มหรอก
ก็ว่านี่แม่นกกมักฮ้อนี่แม่นมักฮ้อบ่
ยังบอกปั๊มหรอกจงไว้
เออ
นักเอา
บ่ปั๊มเนี่ยแล้วฮักแม่นแม่นแม่นกกมักฮ้อบ่นี่เอ้ยนกบ่ฮู้ว่ากกมักฮ้อบ่หรือว่าบ่แม่น
กกซะ
กกซาก
เออกกซะ
เอ้ากกมีหยังเป็นกกซาก
กกซะกินแซ่บก็ตำชมก็แซ่บ
กกมีหยังว่า
กกมะค่ะ
อันเฮาเฮาเฮาเอาเปลือกมันไปอันตำบ่
เออเอาที่เบอร์มันกับเป็นยอดมันตำกินแซ่บ
เออ
ก็ว่าเอาเป็นกกบ่แซ่บ
แม่นกกหยังว่าคันว่ากกมักฮ้อซ้ำคือว่าบ่แม่นกกมีหยังว่าเออแม่นแม่นแม่นอันคำว่ากกจะคำนั่นนี่
อืม
โอ้กกจะคำแฮะเอาอันเอาเปลือกมันลีตำซะมะขามแซ่บก็
กกค่ะ อันเอาเปลือกมันให้เป็นกกบ่แซ่บคือน้องตำบ่แซ่บ
อือ
เอาที่ยอดมันกับเป็นเบอร์มันให้แซ่บ
เออ
นั่นเออกิน
เอ๊ะน่ะแม่นกกจะคำนี่วะ
เอ๊ะหนูอันนี้
ระวังรูปเด้อนี่เป็นกองขี้เหงื่ออยู่นี่เนาะจุดก่อนเนาะจุดขี้เหงื่อ
ควันแหวหมด
เออ
คอยจิ
ให้มันอันยามแลงก่อนให้มันฝนเสาตกก่อน
นี่
บ่สะมวกเด้ลิ
หมดแล้วก็ฮ้อน
อืม มื้อแลงก็ได้เงินเนาะ
แรงก็ได้เงินคือปัดเอา
เออ มีเงินเงินเน็ตหมดว่าตินี่
บ่สิเอาปีหน้าปีหน้ายังค่อยไปซื้อ
เออ คือต่อว่าเงินโทรศัพท์เบิดแล้ว อยากได้เงินหั่นเนาะ เงินเฮ็ดหยังอยู่เนาะเงินโทรศัพท์น่ะเนาะ
อืม
แล้วให้หังอยากจ้างซื่อๆเนาะอยากจ้างเอาเงินไว้ว่าติ
อืม พาก็บ่พาไปยะ มันยากแท้
เอ้ย เป็นยุงขนาด ลี
อืม
ทางออกมาทางออกมาอันไปฮีเด้อ ทางขึ้นหัน ทางไปหน
ทางไป
เออ
ไปหด
ไปนกอีไปอันอาบน้ำให้ บุญมีก่อนเด้อ
โดย
เอาโอเคเลยทุกคนเดี๋ยวสนุกก็จะไปอาบน้ำอาบในให้ลูก แต่สวยแต่เว้นก่อนเนาะ ก็จะให้สาวลีทางไว้นะสนุกแล้วเวียกแล้วงานก็จะ กลับมาหาสาวลีอีกตึ้มทุกคน เพราะว่าตอนนี้ลูก ลูกบุญมีก็อยู่นำเมเซียวเพิ่น <laughs> เมเซียวเพิ่นอุ้มห่ออยู่แหละ เอาโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สนุกก็จะขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก็เนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเฉพาะคลิปนี้สนุกขอกล่าวคำว่า สบายดี ทางมาเลยเด้อลี่เด้อเมื่อยแล้วก็เซาเมื่อยกินน้ำ เซาเมื่อยแล้วก็จังมาห้างอีกเด้อ